รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรงเพศและการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
สนับสนุนผู้พิทักษ์โดย น้ำยาล้างจานไลปอนเอส
สวัสดีครับผู้พิทักษ์วันนี้จะพาไปที่โรงเรียนไกลกังวลไปดูการเรียนการสอนของครูที่นั่น ครูซึ่งเด็กหลายคนเรียกว่าครูตู้ และจะพาย้อนไปดูจุดเริ่มต้นของการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ที่เกิดขึ้นได้ด้วยเพราะสายพระเนตรอันยาวไกลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พักสักครู่ช่วงหน้าพบกับผู้พิทักษ์ครับ
ระบบการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมเพื่อสนองพระบรมราโชบายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มุ่งสนองพระบรมราโชบายเป็นไปตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและการเรียนรู้ตลอดชีวิตด้วยระบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยให้มีความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นพลเมืองดีของประเทศชาติต่อไป
หารกันต่างหากล่ะ ฮะป้อนอาหาร แต่ว่าฉันเห็นเขาจูจุ๊บกันนะดิ้งดอง ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ฟังนะฉันจะอธิบายให้ฟังเจ้าเพนกวินเหตุผลที่ค้างคาว
โรงเรียนวังไกลกังวลจะเป็นโรงเรียนต้นทางส่งสัญญาณถ่ายทอดสดการเรียนการสอนไปยังโรงเรียนปลายทางที่มีกว่า สามหมื่น โรงเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย
คือครูที่นี่นะต้องทำสองหน้าที่คือหนึ่งเป็นครูตามปกติโดยทั่วไปที่โรงเรียนก็ปฏิบัติกันนะครับหน้าที่ของครูก็คือการอบรมบ่มนิสัยเด็กและอีกส่วนหนึ่งคือการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมนะครับพอในชั่วโมงการเรียนการสอนเนี่ย ครูต้องทำสื่อล่วงหน้าของเราต้องทำล่วงหน้าอย่างน้อยสองวันส่งสื่อล่วงหน้าคือสมมุติผมจะสอนวันพฤหัสผมต้องส่งอย่างน้อยคือวันจันทร์หรือวันอังคารต้องส่งสื่อแล้วนะครับสำหรับเพื่อจะไปตรวจสอบความถูกต้องของสื่อที่เราส่งเข้าไป
ครูทางไกลผ่านดาวเทียมทุกคนแม้จะมีประสบการณ์ในการสอนมานานนับสิบปี แต่ครูที่นี่ไม่หยุดนิ่งในการหาความรู้เพิ่มเติมและเทคนิคการสอนที่น่าสนใจเพื่อมาถ่ายทอดความรู้ให้กับเด็กนักเรียน
อืมเทคนิคอันหนึ่งก็คือว่า เราอย่ารู้มากก่อน ถ้าเราเตรียมมาก เฉพาะวิทยาศาสตร์ ถ้าเรารู้ทุกเรื่องที่เราจะทำเนี่ยเราจะเร็ว วันบางทีเราก็ตั้งแต่โจทย์ไปแล้วไปช่วยกันคิดกับนักเรียน ระหว่างสอนต้องจับแขนตากล้องไว้ ชี้ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้บอกเฟรมอะไรเงี้ยครับมันมัน มันก็เป็นเรื่อง ที่ยากแต่ก็สนุก นะครับสนุกสนานที่ที่เราทำกันอย่างเงี้ยยากๆอย่างนี้ได้ก็เพราะว่า เราได้แรงบันดาลใจของของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับว่าเรารับใช้ท่านอยู่นะเรารับใช้ท่านอยู่ เราต้องทำให้ได้เต็มที่ทำให้ดีที่สุด
จากไข่พอออกมาจากไข่ปุ๊บเหมือนอะไรเลย เหมือนพ่อแม่เลยกบกบกบร้องยังไงคะ
การเรียนการสอนถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมไปยังพื้นที่ในจังหวัดต่างๆ เป็นการประหยัดงบประมาณในการสร้างห้องเรียน และบรรเทาภาวะการขาดแคลนครู
พรุ่งนี้จะพาไปพบกับครูกฎชกรธาราชีพซึ่งเธอได้เป็นขวัญใจของลูกศิษย์ทั่วประเทศได้อย่างไรในผู้พิทักษ์เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีวันนี้สวัสดีครับ